ไป
들어간 우리 창에
ครับเข้ามาฟาร์มบุเอ้ย อย่า ยังไม่ตีฮะยังไม่ตีรอ ตีโอเค
I just wanna hear mine.
ฮึบ เฮ้ย
Cause I know what you like, boy.
อ่าเรียบร้อยหมด สวัสดีมิลูกคุณเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มาเล่นนาคอส เอ ไอ ซี นะครับผมวันนี้เราเล่นใน ไอ ดี ลองนั่นเองนะครับผม ไอ ดี นี้ผมเพิ่งได้ skin เอ ไอ ซี มาพอดีวันนี้ก็จะมาสอนเล่นใน rank คอนต้นนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคย ขึ้นคอนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คนที่เคยขึ้นแล้วก็ ขึ้นไปนะครับผมอ่าส่วน ไว้สำหรับคนที่ยังไม่เคยขึ้นหรือว่าใครอยากดูแนวทางของนาคอสก็สามารถดูได้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มาเล่นเป็น skin เอ ซี ลูกรักกันด้วยนั่นเองนะฮะเป็น skin เอ ซี ลูกรักตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมเออลูกรักตั้งแต่สมัยก่อนสมัยก่อนนี่คือแบบ เล่นบ่อยมาก skin นี้คือแบบตึงๆพลิ้วๆไงผมขอแนะนำเพจขาย ไอ ดี เกม rov ที่มี skin rare rank สูงเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทมี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี และเพจนี้ยังรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อนเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง rov ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ไอ ดี เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้นผมสุ่มคัมภีร์มาประมาณร้อยคัมภีร์นะฮะ ผมสุ่มมาร้อยคัมภีร์นะครับผม ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็คือมีคัมภีร์หนึ่งร้อยอันพอดีก็เลยสุ่มฟรีๆได้มาตัวนี้นะผมอ่าเอามาเล่นนาคอสซะหน่อย เราจะบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ win rate เยอะมาก <laughs> เพราะผมเล่นแต่นาคอสไงนาคอสก็ชนะเยอะอยู่ นะครับผมเจ็ดสิบกว่าเยอะนะฮะ มาแล้วก็ผมได้เปลี่ยนเป็นแบบลองมาฝึกเล่นแบบแนวนอนซื้อของไอเทมแบบแนวนอนนะฮะก็คือว่าจะทำให้เราสับของได้แบบหาของได้ง่ายขึ้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะเออ ผมก็เลยลองมาฝึกเล่นดูนั่นเองนะครับผม มาครับมาฟาร์มก่อนเลยดีกว่าช่วงนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็สอนเล่นนาคอสไปเลยเนาะเออสอนเล่นนาคอสเลยจริงๆมันก็เล่นนาคอสเนี่ยมันเล่นเหมือนกันเหมือนเหมือนทุกๆ rank อะฮะต่างกันแค่การเดินเกมนิดหน่อยนะครับผมอ่าอย่างนี้ rank ประมาณคอนยี่สิบเกือบเกือบยี่สิบดาวปะ ไม่ถึงยี่สิบประมาณสิบสิบกว่าๆนะฮะเออประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคฟาร์มไปนะครับฟาร์มไปก็จะเสร็จที่ประมาณที่ห้าสิบแปดวินะฮะอ่าฟาร์มไปแล้วก็มาแท็กกลางนะครับผมสำหรับนาครอช แล้วก็โอ้ด้านล่างด้านล่างเขานัวประมาณประมาณนี้นะ rank นี้เขานัวกันประมาณนี้แหละเออเราก็ฟาร์มฟาร์มไปเราเล่นตาม timing เราปกตินะ เออ ไปฮะฟาร์มไปก่อนนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเวลาเล่น rank พวกนี้ไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนจะตายเพื่อนจะ อะไรก็แล้วแต่ไม่ไม่ต้องรีบนะครับผม ก็ฟาร์มฟาร์มไปขอแค่แบบ อ่าอย่าให้โดนเวทก็พอแล้ว <laughs> แต่ถ้าโดนเวทแล้วก็ มันมีวิธีแก้อยู่นะครับเล่นยังไงอะไรเงี้ยเออเวลาโดนเวทนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่โดนเวทก็ว่ากันไปนะฮะมา จังหวะนี้เอ้ยเหมือนเทงเขาจะเล่น เรียบร้อยตาย โอเค ก็คือเข้ามาล้วงเลยนะฮะคิดว่าฆ่าตายก็เข้ามาล้วงเลยนี่เอลสุเขายิงได้พอดีด้วยวะ ไปครับแท็กกลางไม่มีคนมาเอาคลิปกลางนะเราเราแท็กไปเลย เหมือนด้านบนจะมีสองตัวเฮ้ยเขาจะฟลอเรนติโน เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแทงดูเลือด ตาย
New tee, new jeans, do you see?
ตีก็ปั่นหนึ่งทีเดี๋ยวผมรอ skill หนึ่งกับ ulti ก่อนนะฮะ ชึบชึบ ปั๊บ เรียบร้อยเอ้ยเอ้ย ปึ๊บหลบ งัดเฮ้ยฟิกโยก มันมันมันฟิกโยกเหรอมันฟิกโยกเหรอ โอเคมันฟิกโยกผมอ้าวตายเนี่ย
It feels cool with you.
เอเรียบร้อย <laughs> แม่งฟิกโยกผมเฉยนะฮะอ้าวมูลาดมูลาดเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเอ้ยมันมันมันจะเอาวะน่ะ มันจะเอาวะน่ะอืบ อ่าเรียบร้อยตายนะอย่างเงี้ยเฮ้ย ไปละ เฮ้ยมันจะเอาผมดูมาดิ มาสับอ่าเรียบร้อยตาย เรียบร้อย โดน โอเคครับดีครับดี ถือว่ามาได้สวยนะมาได้สวย นะโอมิอาร์มนะครับโอมิอาร์มมา ลองไปฝึกกันได้นะครับออกของแบบแนวนอน ผมว่าถ้าแบบฝึกคล่องๆมันทำให้เราสับของได้อ๋อ สับของได้เร็วขึ้นนะ อึ๊บเอ้ยดีแลกแม่งผลักพอดีเอบราตายซะไอ้หนุ่ม แล้วผมไม่ได้คิวด้วยไง โอ้โห โอเค ไปครับ มาเข้ามาถึงเข้ามาสู่ลูปฟาร์มกันแล้วก็จะได้ฟาร์มค่อนข้างนัวเยอะนะฮะ แต่ผมแนะนำว่า rank นี้ใช้ skill play เข้าสู้นะครับผม rank นี้มันใช้การแบบใช้แค่ skill play มันก็สามารถชนะได้ง่ายๆนะ เออประมาณนั้นประมาณนั้นใครเล่นนาคอสช่ำๆมนโหนี่แค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ ขึ้นง่ายนะครับผม ถ้า rank สูงมากจะใช้การอ่านเกมมากกว่าเอาตายเนี่ย
보고 싶은 생각에
งัดดิ เรียบร้อย เมื่อกี้ผมไม่ใช้ skill เพราะผมจะตี knock up นะ สวย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ผมได้ปะวะ ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห ขอร้องล่ะ โอเค ไป
들어간 우리 창에
ครับเข้ามาฟาร์มเอ้ย อย่า ยังไม่ตีฮะยังไม่ตีรอ ตีโอเค นี่ไง last shot แม่งเลย last shot จบ เพื่อนเราไปหนักเลยฮะ หนูหลาดจะมา ฮึบ เฮ้ย อ้าวเรียบร้อยหมด เรียบร้อยตาย เราแรงมากเลยนะฮะของเราเกิดแล้วไง เจ็ดคิวห้านาทีเร็วมากนะฮะ ใช้เป็นใช้ skill play เข้าสู้นะครับผมสำหรับ rank นี้ โอเคฮะ เซตของไว้นิดหน่อย จริงๆถ้าเราเซตเป็นแนวนอนเราไม่ต้องเซตของไว้ก็ได้นะมันจะขึ้นมาให้เลยนะครับผมไอ้ไอ้ข้างล่างอ่ะ เกิดแข็งเคียวอะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้นมาให้เลยนะครับผมสามารถแบบสับตรงนั้นได้เลย ตรงติดนิสัยแบบ เซตของไว้ไงเออก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายฮะ ตรงนี้มีเล่นกันปะไม่มีฮะกลับเราก็กลับไปฟาร์มนะครับ อืมไม่ได้ skin นี้นานค่อนข้างพลิ้ว skin เอ ไอ ซี ผมรู้สึกว่า skin นี้มันพลิ้วมากนะ skin ฟ้านาครอส เฮ้ยแวน เฮ้ย เอ้ยแล้วผมสู้แวนไม่ได้ โอเคเมื่อกี้ช็อตโยนผมนะช็อตโยนผม ผมกะจะงัดเข้าไปในพุ่มแหละโดนมันตันเฉยคิดไม่ถึงคิดไม่ถึง พลาดพลาดนะพลาดเอ้ยแต่ฟอร์เรนเอาหมดเรียบร้อย แต่เหมือนเกมจะไปได้ดีแล้วจังหวะเอื้อโดนยิงหน้าสั่น หมดครับผมชนะเลยวะเนี่ยเฮ้ยแวน รอบนี้ไม่ยอม อันติการซีซีเลยเรียบร้อย รอบนี้ไม่ยอมฮะ นี่บับบูคลิปลงคลิปเลยไม่มีแล้ว มาฮะต่อไปดับแดงฮะ อ่าด้านล่าง อันนี้เหมาะสำหรับอ่าคนที่ยังไม่ขึ้นแรงคอนหรือว่าคนอยากขึ้นคอนนะครับผม วิธีการเล่นนาคอสมันเดินเกมไวอย่างนี้เลยนะ อึ๊บ อืมมันมันจะเร็วมากอ่ะคือ ถ้าเราเล่นแบบ skill play เก่งๆเราจะสามารถแบบ แบกได้เลยอ่ะสำหรับนาคอส เล่นง่ายนะครับผม แต่ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมดีด้วยฮะ ก็ค่อนข้าง work ไปอีกหน่อยนึงเอ้ยเทนเขาทำภารกิจ เอาจัด หนีได้ก่อนฮะ สำหรับ rank สูงๆนะครับเขาจะโฟกัส object มากนะครับแต่สำหรับ rank แบบยังไม่สูงมากอ่ะแนะนำให้ให้รีบเดินเกมให้รีบไล่ฆ่านะฮะ มันทำให้เรากบจบเกมได้เร็วกว่านะครับผมความคิดความคิดผมนะ เออ อย่างนี้มูราตายเนี่ยเฮ้ยไม่ตาย พยายามเดินเกมดีๆนะครับผม ตายแล้ว เราแรง มาก
I'm a baddie, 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 pretty little risky baddie.
เฮ้ยอย่าลัดผมนะ ไปไปครับไป เฮ้ย เฮ้ยแวน มาเล่นลิ้น ลายช็อตเฮ้ย ไปชึบ โอเค ไปแล้วโอ้โหเกือบตายเนี่ยเรา ไม่จบเลยเนี่ย นั่นแหละครับจบ เหลือใครอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ มูลาดเหรอ เฮ้ยเฮ้ย พยายามจะฆ่าผม อ่าเรียบร้อยจบเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อยนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแรงค์ประมาณคอนสิบกว่าดาวนั่นเองนะครับผม อ่าก็จะเล่นประมาณนี้นะครับเล่นแบบเน้นเน้น skill play หน่อยๆนะฮะเออประมาณนั้นนะฮะ ก็พยายามแบบ บวกได้บวกประมาณนั้นแต่ต้องบวกชนะหน่อยนะฮะ <laughs> สอนยังไงวะเนี่ย นี่ประมาณคอนสิบห้าดาวนะครับคอนต้นนะครับผมก็โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย